สิ่งที่ต้องการมาแล้วนะพี่น้องสิ่งที่ต้องการ ฝนนะพี่น้อง ฝน แต่ว่าไม่รู้ว่า ตกมากตกน้อยนะ ก็ยังไม่แน่นอนนะ วันนี้มันเป็นวันศุกร์ด้วย <coughs> มันตกมากตกน้อยก็ไม่รู้เพราะว่า มันกะเกณฑ์ไม่ถูกครับพี่น้อง วันนี้วันศุกร์ผมก็ต้อง ไปอยู่โยง2 วันนะวันนี้ผมก็เลยต้องมา อัดน้ำนะอัดน้ำพี่น้อง อัดน้ำ กันเหนียวไว้ก่อน ถ้ามันตกก็ดีไปนะเพราะว่า แผ่นดินแถวนี้มันจะได้ เขาเรียกอะไรนิ่มชุ่มนะ เดี๋ยววันจันทร์ผมออกมาผมจะได้ปลูกต้นไม้ ยังมีต้นไม้อีก เกือบ20 ต้นยังไม่ได้ปลูกนะที่ทำคลิปซื้อมาให้พี่น้องดูไปนะ แต่ว่าเอาหลุมเอาขี้วัวเอาแกบใส่หมักไว้ในหลุมไว้แล้วได้สัปดาห์หนึ่งแล้ว ถ้ามันตกมาก็ดีอ่ะผมก็เดี๋ยววันจันทร์ก็จะได้เลิก ปลูกเลย กลัวมันมาแล้วมันมาแป๊บเดียวนะพี่น้องแบบมาแบบ F16 <laughs> พี่น้อง สาดขนาดฟีดแล้วไปเงียบเนี่ยนะพี่น้องโอ้โห ผม วันจันทร์ผมมา ต้นไม้ผมนี่หงิกหมดอ่ะเพราะ มันร้อนมาหลายวันแล้ว ร้อนมากอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ร้อนมากเพราะฉะนั้นวันนี้ กันเหนียวไม่รู้ว่าผมจะไปอยู่โยง2 วันที่เสาร์อาทิตย์ผมซัดน้ำไว้ตั้งแต่เช้าแล้วชุ่มแล้ว ชุ่มเลยวันนี้ ฝนมันตกมาก็ถือว่า เป็นของแถมก็แล้วกัน <laughs> พี่น้องนะเป็นของแถมก็แล้วกันแต่มันดูแล้วมันน่าดีใจอยู่นะพี่น้องมันลงแบบ เม็ดใหญ่ๆอยู่นะพี่น้อง เม็ดใหญ่ๆอยู่ เอาครับ ยังไงก็ได้ของแถมมาเพิ่มก็แล้วกัน ไอ้พวกนี้คาเคอผมมันจะได้ ยิ้ม น้ำฝนมันมีไนโตรเจนสูงนะพี่น้อง น้ำฝนเนี่ยมันมีไนโตรเจนสูงยังไงแต่มันดีกว่าน้ำบ่อแน่นอน น้ำฝนตกลงมาเนี่ยต้นไม้มันจะสดชื่นเพราะว่า ไนโตรเจนมันสูง มันเหมือนเราใส่ปุ๋ย 4600 นะยูเรีย น้ำฝนเนี่ยก็เหมือนยูเรียไนโตรเจนมันสูงพี่น้องเอ้ย ตกลงมาก็ดี เราจะได้ วันจันทร์เราจะได้ ปลูก อะไรที่เราอยากปลูกจะได้ปลูก เพราะว่ามันจะได้เข้าฤดูฝนสักทีไม่ไหวมันร้อนจัดนะพี่น้องมันร้อนจัด อีก2 วันก็คงไม่มีคลิปอะไรทำให้พี่น้องดูแหละเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่นี่นะอยู่โยงนู่นนะ อยู่โยงที่เทศบาลนะพี่น้องนะ